กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊ส ท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ขอกราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena ทุกคนนะครับเดี๋ยวผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเนี่ยตอนนี้เนี่ย Gas Top Up เนี่ยก็ได้มี flash sale มานะครับทุกคนสำหรับเซฟหกช่องสี่ช่อง Battle Pass นะครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยได้มีส่วนลดเข้ามาทุกคนใครอยากเติมก็ไปจัดได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเห็นปืนที่ถือไหมครับวันนี้เป็นลูกรัก MP5K เหมือนเดิมเลยครับทุกคนบวกกับกระสุนเจาะเนื้อนั่นเองนะทุกคนหรือว่าแก๊งหนูท่อนกกุมลีนะครับทุกคนโดยหัวหน้าเผ่าของเราก็คือน้องฟิล์มนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี สองนะครับต่อจาก อี พี แรกซึ่งก่อนหน้านี้ผมลงไปแล้วด้วยทุกคนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วใช่ไหมและวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันเลยนะครับสำหรับ อี พี สองไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าทุกคนไปเลย let's go
เดี๋ยวเร็วฝั่งกลางทุ่งกำลังมา
นี่ดักรถก้าในก่อนแดงได้ปะ
ได้
เฮ้ยมันวิ่งไปรีไซเคิลว่ะ
เฮ้ยไม่มีใครดักโซนนู้นเลยวะ
เสียงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเสียงหายไป
ลงไปตรงตรงจุดออกหรือเปล่า
หรือว่าบอทเกิดก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆมันก็ ปุ๊บมาก็เงียบไปเลย แต่ว่ามันไม่ได้มีเสียงวิ่งมาจากไกลน่าจะบอทมั้ง เฮ้ยมาเร็วมาเร็ววิ่งมาแล้วเออมันมันคุณคุณกระโดดมาแล้ว อ่าอยู่รองนี่รองนี่
ไหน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 เฮดโฟเก็บเสียงเฮดโฟเก็บเสียงเลนกลางมาเลนกลางมารอรอมาแล้ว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 
ผมล็อกตรงกลาง
บนหัวกูเลยสัตว์บนหัวกูเลย
อันนี้นะ
เออบนหัวกูเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย อ่าบนเกาะกลาง
เอา แล้วเป็นมิกเวย์ไอ้นั่นเนอะโอ้เป็นมิกเวย์วิ่งลง
โป้วู
บอทมันก็ไม่เว้นว่ะ
โป้วัวไปพอดี
อุ้ยหลังสองหลังสองตัวว่ะ
หมดไหม
อ่าสวยดี ไปไปดัก เลนกลาง
บอทยิงบอท เฮ้ยหน้าปี ตรงเกาะกลางเลย
ตรงไหน เลนกลางโอเค
มัน
จะต้องถอยลงมานะ
ไฟแล้วนะหอ
โอ้โมโม่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นะ เออ
ตายเลยนะ
มันอย่างนอกเลย
ตายเลยยิงกล้าไป
อ๋อ เอ้ยเก็บกล้องเลยเก็บกล้องดึงเอานี่เลย
โอ้ยเยอะเลยแต่จริง
A few moments later.
โอ้อยู่นู่นอ่ะขอขขยับไปเอาเว้ย
ได้
ถือปืนแบกปืนไปโบก
ไป กำลังพลเคลื่อนที่
อยู่ไหนนี่ตรงนี้บอทก็ยังมีอยู่
เออแม่งบวกกับตรงไหนวะ โซนหลังเลยเหรอ เดี๋ยวไม่ฟังเสียงดีนะเอ้ยไปเข้าเลยเหรอ รอวัน
อืม โอ้ยโอ้ย เหี้ยเนี่ยหนังรักกูไป
ไอ้เชี่ยมันอยู่ตรงนี้
โอ้
เอาตายสวย
โอ้ยเนี่ย
สองตัว
สวยสวย
มันหนังดักตุ้งเหยียบอุบะ
เออ
ตัวตัวอันวีดปีไม่กิ่งตายองเลยวะ
มัน
หมดแล้วดองกี้
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ยิงไปเลย
มีอยู่ในทอก่อนไหม
เออ
วิไอ้เหี้ยนายจริงด้วยฟิล์ม เอ็ม เค
ไหน
ข้างล่างเลย
เราหยิบเราโดนเราโดนแหน่นี่
กำลังวิ่งมา ทางที่เรามา อุ้ยมันบวกมันบวกกัน
อุ้ยเอ็มเคเอ็มเค
บวกกัน
เอสโฟไม่เก็บเสียงนี่ นาวตี้ตาเก่งซะ
A few moments later.
อะไรมั้ง
เฮ้ยหน้าบี
อ๋อเดี๋ยว
ไม่รู้บอดว่าคน เฮ้ยหน้าบีเลย เยี่ยฟิล์มมาเลยเต็มที่เอ่อตรงจุดออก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 
อยู่ไหน ตายแล้ว
นอกกล้องนอกกล้องอุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยฟิล์มตรงจุดออกนอกกล้องเลย
โอเคโอเค
มันมีเพื่อนกบไก่อยู่ มาแล้วมาแล้ว
นอกต้องไงไหม
มันนอกกล้องนอกกล้องตอนนี้ มาปาระเบิดมาได้นะ มันกำลังจะมาดึงเพื่อน ตัวตัวตายแล้ว
เนี่ยมันอยู่สองตัว
โอเคหันไปว่าอยู่ตรงนั้นสองตัวน่าจะเก็บของเพื่อนแล้วออกแน่นอน
สองตัวเลยวะ
มันสองตัวเลย
เนี่ยน็อกเลย
ไม่ยา
แต่มันก็ยิงไม่ติด
สวยแล้ว
ดูวันนี้กูโดนยิงว่า
สวยแล้วสวยแล้ว
เยอะนะเยอะ
<laughs>
ผมก็ยิงแล้วนะอีกเดี๋ยวมันเป็นเสือกนอนให้ก่อน
พี่รูทพอดีกำลังอีไปซ้ำพอดีเพื่อนมาพอดี แม่ไม่รอดเลยว่ะคนดูเกมนี้เนี่ยต้องรอดแล้วนะครับรอบนี้เราเกิดตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปในโมเตลกันก่อนนะทุกคนเพื่อน้องฟิล์มไปเปิดห้องกุญแจห้องร้านนะทุกคนนะไปเราไปในโมเตลกันเลยครับปีหน้าปีหน้าปีมาแล้วมาแล้วมัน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 มาแล้วหน้าปีมาแล้วโอเค
หน้ามา กระโดดเข้ามาแล้วกำแพง
โอเค เอาวิ่งออกไปแล้วฟิล์ม
เอ้ยหมวกวิศวกรวะ
ไปออกออกไปแล้วออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ไปข้างหน้าแล้ว
เดี๋ยวขอระเบิดเช็คก่อนไปแล้วออกไปทางบนถนนเลยนั้นแม่งหนีไปได้ว่ะคนดูโอ้โห
มันวิ่งมาแน่ๆพี่มิก
นั่นนะอยู่แถวหนองเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยหลังมามีมีตัวเก็บเสียงมา
มันมันมัน เออเนี่ย
โซนนี้โซนนี้
ปียงน้ำปียงน้ำปียงน้ำปีดักได้อยู่ เดี๋ยวปีดักเองเดี๋ยวปีดักเอง น่าจะวิ่งมาเฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว เอ่อทางล่างนี่เลยทางที่เราวิ่งมาเลยนี่ตรงมาร์กอะมาแล้ว รอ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 
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่หน้าบีเต็มเลยเต็มเลยหน้าบีเต็มเลย
มันวิ่งไล่เรา
เฮ้ยเนี่ยสองตัว นอกนึงนอกนึงสามตายสามตายสามตาย
สวย
มาช่วยดิมาช่วยดิ เลิกเลิกเลิกสามตัวมั้งไปยิงตายไปนึงอะซ้ำแล้ว
กำลังย่องอยู่
เดี๋ยวรีลุกรีลุกรีลุกใส่กระสุนแป๊บนึง
ได้
ยิงตายไปตัวนึงนะ
ระเบิดไม่โดนแม่งได้ไงวะ
เดี๋ยวใส่ลูกก่อนนะครับทุกคน ใส่ลูกก่อนออดี้ช่วยหน่อย อยู่มันอยู่มันอยู่เกาะกลางอะ
แม่งหมอบวิ่งกลับมา
นี่อยู่เกาะกลางข้างบนนั่นอะทางที่วิ่งเข้าข้างล่างได้ นั่นนั่นนั่นไปแล้วพี่ยิงยิงยิงเฮ้ยไอ้เหี้ยนอนนอนมึงนอน นอนกูซามกูซาม นอนสบายใจไอ้เหี้ย
ไล่อยู่ไล่อยู่ ตายตายตายเลย
เปอเปอจัวจัวจัวโอเค <laughs> โอเคผมยิงไปสองตัวนะครับทุกคน แหมหวานเจี๊ยบสิแบบนี้ MP5K มันเบต้าจริงๆว่ะ
สุดไหนอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บของกันดีกว่าทุกคนอุ้ยเซตดีว่ะคนดูหมวกห้าด้วยว่ะอุ้ย เอ็ม เค คนดูอ่าหวานเจี๊ยบเก็บของครับ กำลังจะมาออกพอดีทุกคนตอนนี้อ่านั่นไงกูว่าแล้วหนูเจอหนูทุกคนไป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 
เฮ้ยไง หน้าผมหน้าผมเฮ้ย มึงติ่มไว้มึงติ่มไว้กูมี อาร์ พีจีกูมีอาร์
ชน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 
พี จี
พิมพ์ระวังนะระวังสาโกดังนะน้อง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่กลางถนนเลยกลาง
เฮ้ยเนี่ย
เอ้าแม่งใน
ถนน
เอามันเอามันพิมพ์เอาอาบิจียิงมัน
นี้ก็มี
เรียบร้อย
ตายมันตายสัตว์มันตายมันตายสัตว์เอ้ย
สวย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 อุ้ยเซโรกเซโรกพิมพ์
มัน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 
เซโรกเลยอุ้ย อาบิจี
ไอออดี้มันอยู่ไหน
ไปไปไปช่วยออดี้ก่อน
หน้าผมหน้าผม
โอเคโอเค
อยู่ตรงไอ้นั้นใช่ปะสามแยกตรงนั้นใช่ปะ
มันมันลงตามแยกนั่นนะตรงนั้นเลย
โอเคมันโดนแล้ว เดี๋ยวกูโหลดลูก อาร์ พี จี แป๊บนึงไอ้สัตว์มึงโดนกูไอ้เหี้ย
จัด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 เดี๋ยวพี่ไอ้อยากแกปวดแป๊บอยากแกปวดหมด
ออปชั่นไม่มี เหี้ย
เออโถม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  เย้มียาแก้ปวดแล้วคนดู
อยู่สามแยกเลยใช่ไหม
เหมือนตายแล้วอะตัวนึง
ตายบ้าตกลง
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อโอเคเคลียร์
ตายแล้วตายแล้ว
ตายนะตาย
โดนระเบิดตาย
ผมไม่ทิ้ง ทิ้งไอพีจีไว้นี่เลยเออเนี่ยตายแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่อง ไปครับตายแล้ว สวยสวยสวยแม่งหนูเจอหนูว่ะกูดูบอกนี่แม่งก็ยิงจังเลยเฮียโคตรแรงเฮ้ยทำไมมีอะไร
อะไรอะไร
คนคนคนอยู่บ้านแดงแถว
นี่
บันเบอร์บันเบอร์บันเบอร์
บ้านแดง
บ้านแดงใช่ไหม มีเหรอ
เอาออลลี่ตายคนดู
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เพื่อนตายว่ะไป
ตอนแรกผมนึกว่า
แม่งเลย
เราต้องไปวิ่งแร่แล้วแล้วน้องเอ้ยโอเคเจอตัวแล้วครับอยู่ในบ้านแดงนะทุกคนนะมาเดี๋ยวพี่เข้าทางหน้าเองน้อง
แล้วกูจะทำอย่างไร
ระวังนะระวังนะ
นั่งนั่งอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้าแกยิงแกน่าจะโดนด้วย
โอ้ยเหี้ยมีซอฟตายวะอยู่ในห้องอ่ะเอาไอ้ห้องนั้นห้องอาหารอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีทีซ้ำอยู่ ปั๊บเข้าไปเต็มเต็มโดนโดน เฮ้ย ตาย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 เหี้ยดีนะใส่หมวกห้าเกือบเกือบกูเกือบตายไอ้เหี้ย
สวย กูก็กลัวโดนตัวเองด้วย
โอ้ดีหมวกห้าช่วยชีวิตไว้ทุกคนไปเก็บของเลยครับปืนน่าจะดีอยู่อะ ปืนอะไรวะปืนอะไรวะมีฟอร์
กระเป๋าใหญ่ๆไหม
สามสองนี่สามสองผมขอยี่สิบแปด
ของดีของดีของดี เช็คข้างบนก่อนนะครับ
ได้ได้ได้
เช็คข้างบนให้เคลียร์ก่อน
ผมของเยอะดิมีเกาะมันทิ้งไม่ได้
ห้องนี้เคลียร์
มี
ห้องนี้เคลียร์
ไอ้
โอกระเป๋าโอ
ไม่
ห้องนี้เคลียร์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 ในบ้านเคลียร์ครับไปเก็บของกัน
เอสเอสโฟกระบอกนึง
ปืนแล้ววะปืนแล้ววะ อุ้ยเฮดโฟกับฟอ
แล้วด็อกมันไปไหนอีกอันวะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
บีมิกดิบีมิกมีด็อกไหมเอาไอ้ผมนี่
พี่มีอยู่สองอัน ไปเก็บของเลยครับทุกคน ไปครับทุกคนไปออกกันดีกว่ารอบนี้ออกเก้าแสนนะครับทุกคนโอ้ ช่ำๆเลยว่ะออกเลยละกันทุกคนเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนรอบนี้เหมือนเดิม MP5K สี่คนเลยเดี๋ยวเราก็จะเข้าคอกม้าแล้วก็ไปดักกันนะครับทุกคนผมจะดักตรงนี้นะ
งั้นกูแวะเงินก่อนแล้วกัน
โอ้โหเยี่ยมีบอสคอกม้ามีบอสวะเฮ้ยตรงกล่องเหลืองเนี่ยอะไรวะ คนนี่ว่ะไม่ใช่บอสนะนี่นี่นี่กล่อง
หมดเต็มไปหมดเลย
กล่องเหลืองอะ
เหมือนคนจะยังไม่เข้านะ
เฮ้ยเอสโฟไม่เก็บเสียง
ข้างหลังโน้ก็ปืนดีเซตไนท์แน่นอนอะข้างหลังอะคนดู โอเคเดี๋ยวเราดักดักที่หลังนะทุกคนนะแต่หน้าผมตรงกล่องเหลืองอะ
ได้ยินใช่ไหม
เฮ้ยคนจริงด้วยวะ เฮ้ยคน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 ไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอเคหน้าแกอะ นี่เดี๋ยวผม mark ให้นี่มันวิ่งไปตรงนี้เลยเออตรงนั้นละ มันอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อน ดัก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 
หลังตามมันนะเว้ย
อืมหลังก็มีอีกว่ะอุ้ยอ่ะเรียบร้อยโดนยิงตุยแล้วคนดูไอ้ตัวนั้นอะ โอเคระวังนะ ระวังเด้อ มาเราพร้อมที่จะรูดขาละ เอาเหี้ยเอ้ยโนเกตายจิมาแต่ฟิล์มเต็มเลยเซตในเซตใน มาแล้วหน้าผีเต็มเลยฟิล์ม
เอ
ฟิล์ม้
ยกำลังไปกำลังไป
ช่วยพี่ดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเซตในเซตใน
จะเลี้ยวกลับมาอะไรวะตัวพวกมัน
เย้ยมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหบอส
ไอ้เหี้ยเฮ้ย นอกตัวหนึ่งตามตายตามโอ้ยไอ้เฮ้ยฟิล์มช่วยพี่ด้วยโอ้นายตามตัวเลยฟิล์ม โอ้ตีคนดังเลยว่ะคนดู
ฉี่ให้มันฉี่เลย
กอริลล่ากอริลล่าทุนทุนแชท
ไอ้เหี้ยตีตึงอีกแล้ว
ออดี้ออดี้ระวังนะเพื่อน อ๋อฟิล์มอยู่โมนี่ว่ะ
เฮ้ย
ออดี้ระวังนะบอสจะมาโถมแกนะโอ้ระเบิดก็มี ออดี้จะรอดปะเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยดูทรงนั่นไม่รอดหรอกเพื่อน อีกลูกหนึ่งกูว่าเรียบร้อยแน่นอนอ่านั่นไง บอสออกมาแล้วออดี้ โอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้เรียบร้อยบอส
โคตรหวานเหี้ย
โอ้โห
ยิงโดนบอสยิงเพื่อนตายแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปให้น้องฟิล์มดักรอเลยนะครับมาแล้วน้องบ่าวมาแล้ว
มีกล้อง
มาแล้วนะเรามาช้าน้องฟิล์มเฮ้ย เอามันฟิล์มเอามันเอาเอามันเอามันดิ
เล็กตึงด้วยไง
เรียบร้อยเรียบร้อยสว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 ยอย่างบนนอกก้อยบนนอกก้อยตัวนึง ตัวน้องตัวน้องทำได้น้องผมทำได้ก็ดู เอ้ยเอ้ยอันไหนอันไหนอันไหน อีกลูกกันอีกลูกกันเออ เอ้ยเอาไปดีเอาไปดีโดน MP5K เรียบร้อยหมดแหละใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน ยังอยู่บนนอกยังอยู่บนนอกก้อยจังหวะนี้น้องไปเอาเลยนี่นี่อยู่จันตามเลย
สันไหนเปล่าวะ
จันตามจันตาม นั่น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  เอาเรียบร้อยใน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 
เอ้าไอ้เหี้ยเข้าหน้าเหรอ
มันเก่านะ
เอาดี
เฮ้ย
เข้าหน้าเฉย
เอาเหลืองเอาเหลืองสวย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  ใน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 อุ้ยอิ่มเลยว่ะ อ่า ในติดจุดปะ
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ยา
ในติดจุดไหม
นอนดินอนให้กูดิ
ไม่กล้าหัว
ในติดจุดไหม
โอ้นายยุทธไอ้สัตว์เอ้ย้
โอ ไม่เบื้อไม่เบื้อเก็บไปเก็บกล้องไปก่อนน้อง เดี๋ยวน้องฟิล์มเก็บของไปนะทุกคนนะเราดูตอนน้องมันออกนะทุกคนนะคนรู้ไหมว่าน้องฟิล์มออกเท่าไหร่ออกสามสามล้านสี่อะก็ดูคิดดูเดี๋ยวสามล้านสี่อะอย่างอิ่มอะ
แค่สองตัวเมื่อกี้มันมีสามตัวเปล่าวะ ร้อนร้อน หลังดิ
วัด
ตีนี้คือตีที่ยิงพวกผมนะครับ
วัดเจี๊ยบ วัดเจี๊ยบ
โอ้เสียดายว่าตัวที่ผมยิงเข้าไปตัวแรกเนี่ย เพื่อนก็ตามพอดีผมมาเลยต้องโดนยิงซ้ำ เรียบร้อยเลยไม่ได้ไหนอด อดเลยทีนี้ เนี่ยดูเดี๋ยวผมดักปาดเขาได้สบายเลยอ๋อเพื่อนคนนี้ก็ค้นของอยู่ เนี่ยเขาก็วิ่งไป ปาดเรียบร้อยปั๊บผมซ้ำเลยเรียบร้อยผมว่าน็อกไปด้วยทีนี้ เออ <laughs> เอ็ม วี อาร์ เค มันเบต้าว่ะทุกคน หวานเจี๊ยบมาครับทุกคนไปกันต่อครับรอบนี้เกิดตรงนี้
เกิด
ไปแต่ไปบ้านพักก่อนไปเปิด
ตัวจ้า
save แป๊บ save ครับขอ save ขอ save
ความรู้สึกมัน ความรู้สึกมันเป็นพันนี้นี่เอง
เฮ้ยแกมีคนมาแล้วว่ะ
อะไร
ตรงไหน
ขอ save หน่อย
ไลฟ์เราวิ่งเหรอ
กล้องแดงกล้องแดงกล้องแดงโอ้ what the fuck เนี่ยของม่วงโคตรเกลือเลย
อย่าไปยุ่งกับมันเพื่อนเป้าหมายเราคือตรงกลางเดี๋ยวมันมีไนท์ตอนนี้
อืม โอ้ไปครับไปดีกว่าทุกคนฟิล์มกำลังโดนโถมทุกคนเดี๋ยวไปช่วยน้องมันก่อน
เฮ้ยเอ็ม เค
อุ้ยแกมันยิงผมมันยิงผม
ว่าว่า เอ็มเค เลยวะ บนบ้านมีปะเนี่ย
มันเกิด ครับ
ที่ไหนเนี่ยว่ะแก
อุ้ย
ใช่ก็บอก
น้องกูเดี๋ยวไปช่วยน้องมันก่อน เดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวกำลังไป
วิ่งไล่ไป
เออ
ไหนหรอก
โอ้เรียบร้อยเลย
โอ้ยยังกูล้มเหมือนกันไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปอ่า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 
ตัดแม่งดิอยู่เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์
ไปช่วยเพื่อนดิ
โอเค มาเร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
มันวิ่งมาเต็นท์อยู่
ไหนเปล่าแก
ไหนไหนไอตัวดึงมันก็ใส่ไหนอยู่มึงเอาระเบิดยัดมันดิ
เซตไหนเซตไหน เซตไหนไหม เซตไหนแน่นอนนะดูตรงละ ตรงนี้ แน่นอนเฮ้ยออมคว้าแล้วเนี่ยโอ้ออดี้
อุ้ยโอ้โอ้ มันอยู่กลางถนนสวน
บ้านเก็บมิกระเบิดไปเลย
ตาย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วระเบิดหมดแล้วมีแต่สตัน
กลางถนนกลางถนน
โอเคโอเคโอ้
มิกได้เลยมิก
โอเคได้ได้ได้
เอาเลยเอาเลย
ออดี้ตุยว่ะก็ดูมา
อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์
เจอกัน โอเคได้ยินละ
มันน่าจะล็อกอยู่
แหมแน่
เอามันเอามัน
เงียบน้อยกูซ้ำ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 โอเคโอเคหุยไอ้สัส
อีกตัวนึงในบ้าน
มาดิ
รอรอรอ
มา
รอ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 
เออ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 หุย
ถอยถอยไปนิดหนึ่งถอย
โดนโดนโดนแน่
รอนี้รอนี้รอนี้
เรียบร้อยโอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
ถอย เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กอย่าไปรีบ
อ่ะอ่ะ
ตามมันก่อน
ตายปะ
เออโอ้โหเย้ยมาเลยนะอีกเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ชมพู่ไม่เล่นวะไอ้ยา
ชิบหายโอ้ เรียบร้อยเลย
ผมยังไม่รู้มันอยู่ไหนเลย
อยู่หน้าบ้านนะเพื่อนตรงบ้านกลางทุ่งนะ ไปมาดูมาดูเกมต่อไปดีกว่าโอ้กูตายกี่เกมแล้วออกเกมเดียวตายสองสามเกมแล้วเนี่ยครับรอบนี้ไปกันต่อครับทุกคนเดี๋ยววิ่งไปคอกม้ากันเลยนะครับคอกม้ามีตัว
เข้าไปอยู่ขวามือเลย
อยู่ด้านใน โอเคโอเคเดี๋ยวไปเข้าเอง
ไปเออพี่มิกมิกบอกมันเอาเต้นเต้นระเบิดนะเต้นอยู่งั้นเต้นระเบิดนะตัวมันตัน
ไปไปเดี๋ยวนะมันมันมันอุ้ยไอ้เหี้ยตะตัน อ่าอ่ามันมีไฟกว้างอยู่เบอร์ ออกกลับไปแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยใช่ไหม
มันวิ่ง
อ่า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 อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
มันยังอยู่มันยังอยู่
เดี๋ยวไปเออเออเดี๋ยวไปเล่นเอง มา เรียบร้อยตายเลยตายเลยเฮ้ยระเบิด เลย ตายเลยนะไม่น็อกไม่น็อก ตายเลย
มันตายเลยเหรอ
เออเออมันมันตายเลย
มาตัวเดียว
โอเคเดี๋ยวเก็บของไปกันต่อทุกคนกี้มันมีเสียงบอทยิงตรงนี้นะเนี่ยบอทหอคอยตายเนี่ยออดีแกระวังนะโอ้มันแปลกแปลกว่ะ หรือว่าอยู่ในท่อนี้ไหมวะวันก่อนที่ผมโดนกับน้องฟิล์มเนี่ย เดี๋ยววิ่งมาเช็คดูดิ เฮ้ยอันนี้มึงนั่งดักสบายเลยนะฮะ อีอี
ตายไหม
ตายตายอยู่ในท่อปองเอออยู่ในท่อดิเราโดนปาระเบิดอ่ะ
ตายตัวแล้วนะ อ๋อ
แหมเย้ย
<laughs> ดีเราเช็คเลย
เออเกือบแล้วดีนะผมมาเช็คก่อนไม่งั้นเรียบร้อยก็ดู
แล แลเมียไปจีไหม
อ่าอ่าเดี๋ยวเลยให้โอ้กระเป๋าใหญ่วะเอาดิมาเก็บคอห้าดิ
เอาเลยสองเรื่องนะ
เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปเอาแค่กระเป๋าไป เฮ้ยมีโดนมีโดนพิมพ์เดี๋ยวไปเอาไปให้โอเคครับทุกคนผมว่าได้ไล่เกียร์มาตั้งแต่จุดนู้นนะครับก็เจอตี้สองตี้อยู่นะทุกคนก็เคลียร์หมดแล้วนะครับเราเลยมาออกกันดีกว่านะทุกคนนะ
เรื่องการบินตามใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูกันอีกสักเกมสองเกมแล้วกันครับทุกคนไปกันเลยครับ
นั่นน่ะสอบภาษาไทยภาษา ก็ เออ แต่ภาพมันไม่ชัดมันเว็บนี้
เป็นนั่น
ออกเก้าเหรอ
เชื่อไหมบาง
เป็นขอใต้คลิปลงอยู่ในเฟซฟอร์มจัง
ใส่ที่ เออ
ใครบาดเกส
ก้มเลยตายแล้วข้ามมาเลย
เยีย เกือบกูเกือบ
ตายมาเลยลงน้องสามตัว
ใช่วันเนี้ยกูแค้นทั้งวันนะกูบอกเลยกูเซียนมวยจัดอะวันเนี้ย
เฮ้ยเยี่ยมีมีคนมา
ตรงนี้เป็นไหม
ไหน
หืม
ไปเราวิ่งเอา
หน้าปีหน้าปี
ตายโดนรูด
เอาเอาเอา
โอ้ยเต็มที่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 
ตายไหม อุ้ย
จังอู้เลยจังอู้เลย
ต้อยมาวิ่งต้อยมา
อุ้ยโอ้โหไหนก็ข้างหลัง
ในในในที่ในบือ ที่ในที่ในอยู่ตัวนึง
มัน
เจ็บมากเลย
ปีนอยู่กำแพงอ่ะที่ยิงอกผมสองเม็ดเลย
จัดเลยโดนระเบิดกูต้องตายละ
โอ้ยอย่าวิ่งไปช่วยพี่มิกไม่ให้ผมสองเม็ดเลย
โอ้ยเฮียที่ไหนมาอีกมึงไอ้สัสเอ้ย
เจอข้าไก่มาลุกประตูไปเด้
กำแพงฝั่งทางเดินโคตรเยอะนะพี่
เอาไป
เออ
เออนั่นหมดที่เห็นที่ยิงฟรีแม็กเลยปุ๊บไอ้ยา
ผมไปแอบก่อนพี่แอบไว้มันไม่เห็น
ระเบิดไปหมดแล้ว
แอบไว้พี่นิ่งไว้นิ่งไว้
โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
โอ้โห
คนละตี้กันอ่ะ
เต็มเลยมิกไหน
เออเหี้ย
ไปแต่ที่เลย
คนละตี้คนละตี้
ที่ในเลย
โอ้
เดี๋ยวยา
ที่แรกมาโอ้ไนท์กำลังจะมาเลย
ปั๊มยาอยู่เชื่อไหม
เออ
เดี๋ยวผมไม่ต้องสนใจเดินปั๊มยาไปเลย มันเล่นกันอยู่นี่ให้เต้นหลอกเก็บในฟรีเลยตัวเดียวได้ฟรีเมียเก็บได้เก็บได้
โอ้ยเฮ้ยเสียงหลุดไอ้สัสเอ้ยโว้ย
ตายหลายตัวเลยทีนี้ไปกันเลยหลายแล้ว
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกพี่
น้องผมตายแล้ว
อยู่ตรงรถไถฟ้านะ
ทีนี้คานตายเลยเลยผมโดนยิง
มาทีม เอา
ข้างๆนี่เต้นข้างๆนี่
เออ
ข้างๆนี่มันยิงผมเออตัวเนี้ยเต้นคานเลยผมผมคานกลับไปเก็บได้ตัวเดียว
ไอ
มันคนละตีกันจนมันปาตัวนู้นมาอย่าปาจน
โอเคโอเค
ทางนู้นเลยทางที่มันปาน ทางตายเออมันจะมาเล่นทางนี้มันรอเลย มันได้ยินเสียงตัวนู้น ไอ้ฝั่งนู้นไปอ่ะผมอยู่ผมปาปากอะไปไปต่อกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นกูเลยไอ้สัตว์เอ้ย
มันเก็บในนะมันปาสมองเก็บในอ่ะ
เออ
ระเบิดปะวะ
หล่อ
ระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย
สามตัวนะตอนนี้
ระเบิดระเบิด
เต็มที่ ตัวตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้มันน่าฆ่าไก่ผมอยู่ผมปาฆ่าไก่ไว้
อ่า
ตัวนี้
โอ้ยเหี้ยสองตัวเออเออ
นะครับ ไว้ไว้ไว้เดี๋ยว
งงอยู่ปลามาจากไหนวะ
เฮ้ยไอ้โอ้โหเย้ย
มันปลาฝั่งนู้นมันปลาตีนู้นนู้นขึ้นมาเลย โอ้เซ็ตนู้นตัวนี้
สวย คุณตี้คุณตี้กัน
ไอ้ตีแรกนี่ยังไม่ตายนะ
ตีในตรงนี้ตีในอยู่ข้างหน้าเต้นเลยสองตัวนี้
อะไรวะไหนไม่กล้าเดินเฉยเดี๋ยวจะเชื่อ
เต้น เต้นไม่ปลาขาไก่อะเออมีขาไก่ดิ ไก่ไก่แจดีเลยไป สมุกอยู่ตรงนี้
เออตัวแรกเออ
เฮ้ย
เจ็บ
เออ
พี่เราเป็นปีตั้งโลกเลยว่ะ
เจ็บเจ็บ
เออ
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 เอาไป
มุมมิกมิกดีจัดเป็นรอเลยมิกได้เหม็นใน เลือดแต่ว่า
I wonder he
ที่อื่นตัวนึง แล้วก็อีกสองตัวนะ
หมดถ้าเรามีเน็ตนะ
ข้างหน้าเตินสองตัว
ไม่มีระเบิดละ
I want the he I want the free
โดนโดน
I want the fun the father day
สองตัว
ตัวเฮีย
เอาตัว ลูกอยู่ได้ดู
เดินอย่าปาดโดนตัวเดียว เดี๋ยวผมเดินรอก็ได้นั่นนะทอดในเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไหนไม่ตัวนี้ไม่ไหน
โอ้โห
What the fuck
แรงจัด
พิมพ์ล้อมาทางปีนี้ล้อมาทางปีนี้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทางเต้นกันไม่ตันเลยมาทางนี้ยัง เอาวะ เดี๋ยว
สวย
เอาล้อมล้อม
ปีมิกปีมิก
ตัวนึงพี่มิกพี่มิกช่วยไอ้มันเราเราล้มสองล้มสองล้มสอง
ล้อมสองเหรอวะไอ้เหี้ย
เอาไงเอาไง
ในสโมกเลยพี่มิก
เออล้อมสองล้อมสองไอ้มิกอยู่ในสมุกอยู่ในสมุก
ล้มอยู่ ไหนก่อนไหนก่อนไหนก่อนไหนเก็บได้เก็บได้ปะ
ไม่ได้ใส่ใน
เฮ้ยมันมันดึงเร็ว
ไอ้สมมติไปมิก
เอาตาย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 จัดเลยใส่ในไหมวะ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเหี้ย
เลขไม่ใช่ไม่ใช่อีกตัวนึงเลขตัวนึงคนละตีกันนี่ตัวตัวละตีกัน
ไอตัวกำแพงรถนี่ยังมี
เออ
โอเคโอเค
ไม่ได้ใช้มันถอดมันแล้วทีนี้
เต็มเต็มที่
มาแล้วมาแล้ว
เหลือสามตัวเลย
เลยอุ้ย
เย้ยพี่
เดี๋ยวมาเร็ว
เอ๊ะเห็นสโคปในพี่ฟิล์ม
โอ้ยเฮีย
ตีล่างสโคปใน
ได้อยู่
เอ้ย
มึงรู้ตัวน่ะตัวที่วิ่งเข้า ไอ้มันโดนดูไอ้ก็เลย
โอ้ว่ะ
นะ
อยู่ข้างหน้าเลยต่างก้าวฝั่งนู้นสองตัวถึงอาศัยอีกตัวนึง ลัง
สองตัวนะ
นั่นนั้นกลางหลัง
ลังละ
ขึ้นตามแล้ว เออ
เด้
อ
จะได้ไม่กี่ตัวเลย
ี ช่วยเลยน้องช่วยเลย
ตายไหม
Nói buốt ra là cái rồi nát là cái
<laughs> โดดอย่างกับจาป่านม
เดี๋ยวให้
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ MP5K Ep สอง ของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ MP5K ในซีซั่นนี้เนี่ยผมยกให้เป็น beta นะครับเออว่า เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยตอนนี้มันก็ยังอัตราลั่นเท่าเดิมแต่ MP5K เนี่ยก่อนหน้านี้มัน แปดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมแต่ตอนนี้อัตราลั่นเนี่ยเพิ่มมา เก้าร้อย นะครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอ่าเจาะเนื้อ beta สุดๆแล้วตอนนี้เพราะมันลั่นไวมากนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ